ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 13 พฤษภาคม 2564 ก็กลับมา อัปเดตราคาทองคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หลังจากที่ราคาเมื่อวานนะครับก็มีแรงเทขายออกมากันต่อเนื่องนะครับก็กลับมาทดสอบตัวแนวรับ ที่เราคาดการณ์กันเอาไว้ นะ ยังไงก็ก่อนเข้าบทวิเคราะห์นะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยเวลามีบทวิเคราะห์ใหม่คลิปใหม่ก็จะได้ติดตามกันได้ทันนะครับก็มาเข้าสู่เนื้อหา ของราคากันวันนี้กันดีกว่านะครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่าเมื่อวานก็มีแรงเทขายออกมาครับอย่างที่ เราได้คาดกันเอาไว้นะครับสำหรับแนวรับบริเวณ Channel ที่ได้เบรกขึ้นมานะครับก็กลับลงมาทดสอบ หวังว่านะครับถ้าเกิดว่ายังดีกับขาบายก็คือหวังว่าราคาจะยังรับตัวนี้รับอยู่นะครับแล้วก็สามารถกลับขึ้นมาได้นะครับนี่คือสิ่งที่คาดการเอาไว้ นะครับ ที่เราติดตามกันมาตั้งแต่ราคาเบรกขึ้นมาตั้งแต่ช่วงวันศุกร์นะครับตั้งแต่วันศุกร์ว่าราคาขึ้นมาเนี่ยก็ ให้ระวังการพักฐานคือกลับลงมา test บริเวณนี้นะครับกลับลงมา test บริเวณนี้ก็มาครับมันมาจริงแต่ว่าทีนี้ในกรณีการมากันนี้ต้องถ้าจะให้ดีกับขา buy อย่างที่บอกครับต้องไม่หลุดนะต้องไม่หลุดถึงจะ เอาอยู่แล้วก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ มาดูในภาพรวมของภาพ4ชั่วโมงกันสักนิดหนึ่งนะครับพฤติกรรมตัวนี้เคยเกิดขึ้นแล้วตอนเมื่อที่มันเบรกสักประมาณเดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วที่เบรกขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีสักช่วงประมาณสัก2เดือนที่แล้วนะครับเอาเป็นว่าสักวีคที่ประมาณต้นเมษาครับมันมีการเบรกขึ้นมา1ครั้งนะครับผมอยากให้สังเกตตรงนี้นิดนึงเวลาที่มันเบรกเทรนขึ้นมาเนี่ย ราคาเบรกมาเรียบร้อยนะครับกลับลงมาทดสอบเห็นไหมครับทดสอบ1ทดสอบ2นะครับนี่คือพฤติกรรมเดิมนะครับเมื่อชักประมาณต้นเมษานะครับพฤติกรรมแบบนี้นะครับกระทั่งมีเบรกอีกครั้งหนึ่งช่วงประมาณ week ที่ประมาณ week ที่19นะครับราคาเบรกมาอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วมีการทดสอบเหมือนเดิมเลยครับเห็นไหม และณปัจจุบันนะครับล่าสุดเมื่อวันศุกร์เบรกขึ้นมาครับ เราก็ยังคาดว่าจะเกิดพฤติกรรมเดิมบริเวณนี้ นะครับคือ เบรกขึ้นมา test แล้วไปนะครับ เบรกขึ้นมา พักตัวนะครับแล้วก็ไป นะครับ พฤติกรรมนี้คาดว่าจะเกิดขึ้นอีกในรอบนี้นะครับแต่ยังไงก็ต้องรอลุ้นกันดูอีกทีนึงครับว่าจะเป็นพฤติกรรมเดิมกลับมาได้หรือเปล่านะครับถ้าพฤติกรรมเดิมกลับมาก็คาดว่าแถวนี้ครับเป็นจังหวะที่เข้าซื้อที่ดีนะครับแล้วก็ รอลุ้น new high ครั้งหนึ่งนะครับในกรณีที่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดละนะครับกรณีที่ไม่เป็นอย่างที่เราคิดละผมให้แนวรับตัวนี้เอาไว้นะครับ จุดทดสอบบริเวณนี้นะครับได้แนวรับบริเวณนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นราคานะครับคาดว่า ถ้าจากพฤติกรรมเดิมเนี่ยมันมีการ test อยู่ไม่ต่ำกว่า2ครั้งขึ้นไปแหละนะครับก็ครั้งแรก test อยู่ประมาณ3ครั้งนะครับครั้งที่2 test อยู่ประมาณ4ครั้งนะครับครั้งนี้นะครับ test มาแล้ว2ครั้งนะครับอาจจะมีครั้งนี้กับครั้งนี้ อีกก็ได้นะครับอีกสักครั้ง2ครั้ง ก่อนที่ราคาจะไป นะครับอันนี้คือคาดการณ์ที่เรามองกันไว้ในช่วงสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์หน้าเลยสำหรับภาพนี้ยังอาจจะยัง sideway อยู่บริเวณนี้ครับนะคิดว่าจะยัง sideway อยู่บริเวณนี้นะครับก็อย่างที่เห็นสำหรับรอบนี้นะครับรอบวันที่19เนี่ย sideway อยู่2อาทิตย์นะครับแต่ว่ารอบเบรกแรกเนี่ย sideway น้อยหน่อยอยู่สักประมาณ1อาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้เพิ่งจะผ่านมาครึ่งอาทิตย์สำหรับการเบรกนะครับเพราะฉะนั้นคาดการณ์ว่าจะเป็นลักษณะของการ sideway down ลงมานะครับใช้กลยุทธ์ลักษณะ สามารถที่จะ short บริเวณนี้ได้แล้วก็ใช้ด้านบนเป็นแนวต้านนะครับแต่ยังไงซะผมแนะนำในฝั่ง buy จะปลอดภัยกว่านะครับแต่ว่าในฝั่ง buy เนี่ยอาจจะมีอยู่2กรณีตรงที่ว่ารอเบรกเลยนะครับ รอเบรกไปเลย ก็มาเข้าแถวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ใครชอบเสี่ยงหน่อยนะครับก็มาเข้าบริเวณที่เป็นแนวรับแถวนี้นะครับเข้าแบบนี้ นะครับขา buy จะยังปลอดภัยกว่านะครับเพราะ1 SL เราเห็น SL ที่ชัดเจนที่ ถ้าราคาหลุด เรา SL นะครับ เราเห็น SL ที่ชัดเจนอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าขา short เนี่ยถ้าตั้ง trend line บริเวณนี้ออกมาเนี่ย SL ก็อาจจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะอันนี้ก็ฝากเอาไว้ถ้าเกิดใครแบบเข้ามาสวน short ด้านบนนะครับภาพของชั่วโมงนะครับภาพของการเล่นชั่วโมงก็ใช่ลักษณะเดียวกันครับเนาะกรอบไม่ได้กว้างมากนะครับกรอบไม่ได้กว้างมากไม่จำเป็นต้องปรับแยกแผนเท่าไหร่ นะครับก็ใช้ เทรนด์เมื่อสักครู่ที่ให้นะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะออกอาการประมาณนี้นะครับนะ เบรกบริเวณนี้ขึ้นมาได้เมื่อไหร่นะครับก็กลับมาเป็นขาขึ้นแล้ววิ่งกันอีกรอบหนึ่งลักษณะเหมือนประมาณนี้นะครับ เบรกขึ้นมามีการพักกลับลงมาอยู่บ้างครับแต่ก็วิ่งต่อนะเพราะนั้นอาจจะมีการเบรกขึ้นมาสมมติมาแถวนี้ครับอาจจะมีการเบรกขึ้นมาลงมา test อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปอาการทรงนี้นะครับอันนี้เป็น คาดการณ์สำหรับตัวทองคำนะครับก็ต้องรอดูว่าจะกลับได้ไหมแถวๆนี้นะครับการกลับแถวนี้ก็อาจจะใช้ภาพการมอง อะไรแถวนี้ครับนะต้าน บริเวณนี้ต้านเบรกขึ้นมาโอเคกลับมาเล่นด้านบน นะครับด้านบนขึ้นมาหาจังหวะ short ครับก็มาเก็บด้านล่างอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วมันเบรกเลยก็ต้อง SL ออกเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นชาวสวนทั้งหลายนะ ครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของทองคำในรายวันในช่วงวันนี้นะครับก็คาดว่าจะมีการกลับตัวแถวๆนี้แหละ นะครับ นะก็ยังไงก็ใครชอบสไตล์การวิเคราะห์ประมาณนี้นะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับ ช่องของเรานะครับก็กดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้มาอัปเดตราคากันในทุกๆวันแล้วก็สำหรับใครที่เทรดยาวนะครับมองภาพ day มองภาพ สำหรับ day หรือ week นะครับก็ลองติดตามกันในบทวิเคราะห์รายสัปดาห์กันได้นะครับแล้วก็มีบทวิเคราะห์รายสัปดาห์กันให้ด้วยนะครับหรือใครที่เทรด ค่าเงินนะครับเทรด cryto นะครับก็ติดตาม คลิปบทวิเคราะห์กันได้ในช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็ต้อง ฝาก เอาไว้เท่านี้ นะครับ ขอบคุณครับ